มียกเลิกได้ไงผมไม่ขออนุญาตผมเลยอ่ะ จริงๆวันนี้ว่าจะฉีดแต่เพิ่มเลยฉีดวัคซีนตัวอื่นเขาเพิ่มฉีด
จัดเก็บที่คลังวัคซีนโรงพยาบาลอินบุรี ภายใต้ระบบลูกโซ่นี้โรงพยาบาลอินบุรีได้ดำเนินการเปิดระบบบริการวัคซีนป้องกันโรคติด
วันนี้ ถือว่าเป็น เพราะฉะนั้น การไม่ฉีดก็มีเหตุ
ประวัติก็คือจะอยู่ในแบบทางโรงพยาบาลอินบุรีนะคะได้จัดเตรียมเก้าอี้สำหรับผู้นะคะ วัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกของจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้นะคะ ให้กำลังใจกับท่านนายแพทย์สจนะคะ ค่ะขอเชิญแขกผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขึ้นขึ้นบนเวทีแล้วก็เชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเก็บภาพเขียนประวัติศาสตร์ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะท่าน ดูสีดูจากสีหน้าของท่านรู้สึกไม่เจ็บเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะตามท่านเป็นลำดับต่อไปนะคะเพื่อลดความแออัดในการ
โรงพยาบาลเมืองแล้วต่อไปอะไรอินเหรอ
ในห้องประชุมพระเทพแห่งนี้นะคะ ค่ะส่วนทางด้านบนเวทีนะคะก็มีผู้บริหาร
แล้วเขาห้ามกินอะไรไหมคุณหมอ
ส่วนราชการต่างๆนะคะขึ้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมกันในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่ง
หวาดเสียวต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย จริงเหรอ เนี่ยมัน
ตอนนี้ท่านอยู่ศูนย์บริการผู้ป่วย ลงไปยังห้องฉุกเฉินที่รองรับผู้ป่วย
ฉีดเสร็จต้องพักตามนี้
แม้แต่เพียงพาราเซตามอลถ้าโดสสูงก็หมอไว้และอาจจะขอกินพาราโดสต่ำๆแค่หนึ่งเม็ดไปก่อนได้เพียงถ้าไม่แน่ใจรายละ
รัฐบาลจัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของซิโนแวคของจีนหรือว่าแอสตราเซเนกานะครับ ก็เป็นวัคซีนที่ปลอดภัย สามารถป้องกันเชื้อโควิดได้ ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า คนที่ติดเชื้อมาอาจจะไม่มีอาการหรือไม่มีอาการรุนแรง อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทุกคนมั่นใจในความปลอดภัยนะครับ เพราะมาตรฐานที่ทดสอบมาหลายการฉีดมาแล้วหลายหลายล้านคนทั่วโลก ก็อาการรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนที่เชื่อมโยงชัดเจนและยังไม่ชัดเจนแล้วก็มีน้อย นะครับข่าวจากต่างประเทศที่มีอยู่บ้างเนี่ย ส่วนใหญ่เขาเป็นปกติเขาจะเป็นโรคเขาอยู่แล้วมีอาการปกติเป็นปกติอยู่แล้ว บังเอิญไปฉีดวัคซีนเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่ ต่อเนื่องกันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะครับ แล้วโรค หลอดเลือดอุดตันที่พบในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ไปพบในชาวตะวันตกเมืองไทยพบได้น้อยอยู่แล้ว เมืองไทยตอนนี้ฉีดมาแสนกว่า คนแล้วก็ยังไม่เกิดการ
อาการข้างเคียง